สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้จะพาพี่น้องมาเบิ่งร้านขนมครกนะครับเนาะ นี่ครับ อยู่ในซอยแถวเขตดินแดงนะครับ ประชาสงเคราะห์ เข้ามาเลยครับ ซอยประชาสงเคราะห์ 14 เมตตาใต้นะครับเด้อ เข้ามาเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีทำของเอื้อยเพิ่นเลยครับ ครับ มาเบิ่งวิธีเอื้อยเพิ่นเฮ็ดเนาะครับเนาะ นี่ครับ อยู่ละแวกใกล้เคียงก็สั่งได้เด้อครับเด้อ ยกถาดก็มีครับ หน้าแน่นๆ เลยครับผม ขนมครกยกถาดสูตรโบราณ หวานมันหอมอร่อยครับพี่น้อง เฮ็ดขนมครกนี่ก็ต้องใจเย็นนะครับพี่น้อง อันนี้คือว่าเฮ็ดหน้ารวมนะครับเนาะ
ต้น
อันนี้คือหน้ารวมนะครับ มีใส่หยังแหน่นี่
ข้าวโพด เผือก มันม่วง มะพร้าว ฝอยทองจ้ะ
ข้าวโพด เผือก มันม่วง ฝอยทอง แล้วก็บักพร้าวนะครับ นี่ครับ ฝอยทองเพิ่น
เพิ่นบ่เอาอันนี้เนาะ แทงเนาะ
ใส่ลงไปครับ อันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดแบบเป็นฝาเด้อครับ ถ้าเฮ็ดแบบยกถาดนี่สิน่ากินกว่านี้มากเลยครับ
มันม่วงลงแล้วบ่ ถาดนี่
มาทางไหน มาทางไหน
นี่ครับ น่ากินของเพิ่นอยู่ครับ อยู่ละแวกใกล้เคียงก็สั่งได้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวสิให้เบอร์โทรข้างล่างคลิปนี้ครับ
อันนี้ออกไปละ
สิได้แล้วเด้อครับ อันนี้คือหน้ารวมนะครับ ขนมครกมีฝอยทอง ข้าวโพด เผือก ครับผม แล้วก็บักพร้าว ครับผม สนใจสั่งได้เด้อครับพี่น้อง
เอาลูกชิ้นไปพอด
นี่ครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ นี่ครับ ขนมครก อันนี้เพิ่นก็เฮ็ดแบบ เฮ็ดเป็นคู่นะครับเนาะ
แม่นบ่
บ่ได้เฮ็ดยกถาดเด้อครับตัวนี้ แบบยกถาดก็มีครับผม ถ้าเกิดสนใจสั่งได้เด้อครับ นะครับ อันนี้หน้ารวมครับ เฮ็ดเป็นกล่อง ใส่กล่องแบบนี้ครับ
แข็งบ่
กล่องละ 20 บาทครับ ประชาสงเคราะห์สั่งได้เด้อครับเด้อ เพิ่นมี เอื้อยเพิ่นมีบริการส่งอยู่เด้อครับ
ช่วงนี้เด้อจ้ะ
นี่ครับ ประมาณช่วงนี้เลยครับ เวลาจักโมง
7 โมง
นี่ครับหน้าตาเป็นแนวนี้ นี่ก็เบิ่งวิธีเอื้อยเพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะครับเนาะ ถาดต่อไปกำลังสิเริ่มครับ ลูกค้าก็หลายๆครับผม นี่ครับเพิ่นก็ใส่กล่องไว้แล้ว กล่องนี้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ 20 บาท
ค่ะ
กล่องส่ำนี้นะครับ 20 บาทครับ น่ากินมากเลยครับ นี่ครับน้องเพิ่นก็กำลังซอยเนาะ ผู้ซอยอันนี้ครับ บ่แม่นผู้ใหญ่นะครับ ผู้ซอยอันนี้ ซอยตัด ครับผมนี่ครับก็มีแบบใส่กล่องนะครับเนาะ นี่ยกถาดเลยครับผมพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งน้องเพิ่นสิแต่งหน้าเด้อครับเด้อ กับเอื้อยเพิ่นแต่งหน้าขนมครกแบบ ใส่แน่นๆเลยครับ น้องเพิ่นก็สิแต่ง
แบบถาด แบบยกถาด
แต่งแบบว่าแบบยกถาดเนาะครับเนาะ ขนมครกยกถาดนี่ แบบหนาเยอะๆเลยครับ อันนี้ ตามลูกค้าเพิ่นสั่งเนาะครับเนาะ อันนี้ลูกค้าเพิ่นก็โทรมาสั่งเนาะครับเนาะ เพิ่นอยากได้หน้าแบบนี้ครับ อันนี้ฝอยทองเด้อครับพี่น้อง เพิ่นใส่ฝอยทอง
ฮัลโหล
หน้านี่ก็ตามลูกค้าสั่งนะครับ ลูกค้าอยากได้หน้าแบบใดก็น้องเพิ่นก็สิจัดให้เลยครับ สวยๆงามๆเลยครับ ขนมครกยกถาดสูตรโบราณเนาะครับเนาะ ใส่แน่นๆเลยครับ
มีเยอะเลย
ครับพี่น้อง กล่องนี้ก็สิไปที่ประชาราษฎร์บำเพ็ญนะครับ ลูกค้าเพิ่นสั่งครับผม สวยงามมากเลยครับ สนใจสั่งได้นะครับ ปิดกล่องเลยครับ นะครับผม ตอนนี้ก็พร้อมส่งลูกค้าครับ ใส่กล่องอย่างสวยงามครับผม ไปส่งลูกค้ากันเลยครับ